เอ่อสำบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเว้าถึงเรื่องพระอลงกตพี่น้องโอ้ยเว้าแล้วเจ็บใจขนาดนะพี่น้องเนาะ เจ็บใจในเรื่องที่ว่า หลอกคนคักหลอกคนแหน่หลอกมาสามสิบกว่าปี มันโดนนะพี่น้องประมาณสามสิบแปดปีนะที่หลอกคน อ่า เอาความสงสารจากการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์นี่นะเอามาเรียกร้องความสงสารแล้วก็เรียกร้องเงินบริจาค ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักศึกษาอยู่พุ่นนะไปเรี่ยไรอยู่มหาลัยธรรมศาสตร์ก็ไปเรี่ยไร ไปเรี่ยไรแต่ละเทื่อนี่ได้บักหลายๆพี่น้องเงินก็เต็มข้าวเดียวข้าวเดียวเต็มของนี่ป๊าดหลายเออ ว่าแม่นเทื่อนึงเทื่อนึงนี่ได้บ่ฮู้จักล้านนะเออตอนผมเรียนจบผมไปเฮ็ดงานอยู่ที่เอ่อโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนี่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนี่เป็นอำเภอใหญ่เนาะแล้วก็ ผู้คนก็มีฐานะเนี่ยไปบริจาคอยู่หั่นเนี่ยป๊าดโถ่ว่า ของนี่แม่นบ่ฮู้ว่าได้จักหลายรถสิบล้อเงินนี่คราวเดียวเต็มบาทคราวเดียวเต็มบาท ผมว่ามื้อเดียวไปอำเภอบ้านโป่งนี่ได้เป็นสิบล้าน และคิดว่าพี่น้องคิดเบิ่งทีละว่า ตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปีเนี่ยนะ ไปบริจาคอยู่ทั่วประเทศเนี่ยและขยันซ้ำนะ ขยันไปรับบริจาคเกาะสมุยก็ยังไปเกาะพะงันก็ไปไปทั่วทีปทั่วแดนมันได้เงินเด้พี่น้องแล้วก็อ้างแต่ว่า เงินบ่พอ เงินบ่พอที่จะรักษา ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี เพราะค่าใช้จ่ายหลายอันนั้นอันนี้เว้าไปแล้ว บ่พอจั่งใดเนาะจักบ่พอแนวใดมีเงินไปซื้อที่ สองสาม พันไร่เงินไปสร้างอาคารสร้าง โรงแรมก็สร้างแม่นบ่สร้างสนามฟุตบอลแบบไฮโซก็สร้าง โอ้ยจักมันจิตอิหยังของสงฆ์มันเป็นการลงทุนทางธุรกิจเนี่ยหลอกเอาเงินประชาชนต้มตั๋วเงินจากประชาชนเอาความสงสารเนี่ย มานี่บ่ฮู้คือกันว่าหน่วยงานราชการปล่อยให้เรื่องนี้ เกิดมาโดนได้จั่งใดสามสิบกว่าปีนี่มันบ่แม่นเวลาที่แบบคราวเดียวเดะพี่น้องมันโดนแรงอีหลีนะ จนเกือบครึ่งค่อนชีวิตของบุคคลคนหนึ่งนี่นะ เฮ็ดให้คนคนนี้นี่ป๊าดโธ่ หลอก ศรัทธาชาวพุทธนะทำลาย ทำลายศาสนาอย่างคักเลยผมว่าเนี่ยมันสร้างเฮ็ดให้คนนี่เบื่อกับศาสนาเบื่อที่สิทำบุญกับพระกับเจ้าแล้วเด้ และผมก็ยังเชื่อว่าพระแบบนี้ยังมีหลายอยู่ มีหลายอยู่ในวัดในวานี่ ที่ยังหาเงินหาคำนี่โอ้อาจสิ ครึ่งหนึ่งบ่บ่ฮู้จักนะหรือสิกลายครึ่งก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแต่จั่งซี้นะแล้วผมว่ามันสิเฮ็ดให้คน ไทยเฮานี่หรือคนพุทธเฮานี่บ่อยากเข้าวัดเข้าวาเบื่อพระเบื่อสงฆ์ ที่มีแต่การหาเงินหาคำนะหาแต่เงินบริจาค แล้วผมว่า โอ้โอ้เทื่อนี้สิเป็นเทื่อที่ว่า โอ้ ผมว่าคนไทยเฮานี่รู้สึกสลดหดหู่คักเด้พ่อพี่น้อง พอไปไสมาไสนี่เห็นแต่อันพระบาทน้ำพุนี่ การตลาดก็ดีคักแน่เด้เออเนี่ยมีกระปุกบุญบ่ไปวางไว้ทั่วทีปทั่วแดนโปสเตอร์นี่ติดไว้ทั่วบ่อนสู่แก่ในโลกออนไลน์ก็มีแต่เห็นพระบาทน้ำพุ เห็นแต่หลวงพ่ออลงกตจูงมือเด็กน้อยดูแลคนไข้ เอช ไอ วี ผู้ใดก็เชื่อว่าผู้นี้ล่ะคือพระแท้ผู้นี้ล่ะผู้ที่สิทำบุญล่ะสิได้บุญแท้นะอ่าบ่แม่นแต่ว่าเงินที่เพิ่นไปรับบริจาคแต่ละบ่อนแต่ละแก่เนาะได้หลาย เงินที่บริจาคออนไลน์เข้ามาโอนเข้าบัญชีของมูลนิธิโอนบ่โอนเข้าส่วนตัวอันนั้นอันนี้บักหลายๆเออมันสิเป็นเงินเท่าใดบ่ฮู้ตรวจสอบได้บ่ผมว่าระดับร้อยล้านพันล้านนี่ยังน้อยตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปีนี่ผมว่ามันสิเป็นระดับหมื่นล้านแล้วก็มันสิถูกโอนย้ายถ่ายเทไปไสแหน่บ่ฮู้นะในรูปแบบของซื้อที่ดินบ่สร้างอิหยังอาคารสถานที่หรือโอนไปให้ญาติพี่น้องหรือไปอยู่ไสแหน่บ่ฮู้นะพี่น้องเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นน่ะขยันคักบ่เฮ็ดหยังดอกมีหน้าที่รับบริจาคอย่างเดียวอันที่บอกว่าย่างบ่ได้บ่ได้นั่นผมว่ามันบ่แม่นดอกย่างได้อยู่แต่ทำทีเป็นนั่งรถเข็นให้น่าสงสารน่ะนะเงินบริจาคมันสิได้มาง่ายขึ้นแล้วก็ผู้ป่วยผู้หยังก็ส่ำเอาเขาไปหากินนะพี่น้องเนาะยายารักษายาต้านเชื้อไวรัสก็บ่ให้เขากินเนี่ยเฮ็ดให้เขาอยู่แบบทุกข์ทรมานเพื่อสิเรียกร้องความสงสารโอ้อันนี้เป็นบาปอย่างหนักเลยผมว่าเป็นมันเป็นบ่แม่นบุญแหมมันเป็นบาปอาศัยคนป่วยในการหาอยู่หากินอันนี้เป็นการค้ามนุษย์อย่างหนึ่งเลยผมว่าพระอลงกตนี่โธ่เป็นตาซังคักซังแน่เลยผมบ่เอิ้นมันพระน่ะเอิ้นบักจอดนะบักจอดบักเกรียงไกรนะสึกแล้วนะผมว่าทางราชการหรือทางตำรวจนี่อย่าปล่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าปล่อยให้มันเอ่อรอดพ้นเงินทองที่มันยักยอกไปเอาคืนมาให้เบิดเอามาเข้าสู่แผ่นดินเอาไปซอยเหลือคนทุกข์คนยากเอาไปซอยในกิจการสาธารณะเอามาให้เบิดมันกระทำความผิดอีหยังเอาให้มันนี่เลยมันผมว่าบุคคลคนนี้โอ้ยสร้างความเสื่อมศรัทธาให้กับศาสนาหลายครั้งแล้วผมว่าคนไทยเฮานี่โอ้ยหลายคนต่อหลายคนแล้วผมว่าเอื้อมคักเลยกับกรณีนี้นะเนาะผมนี่โอ้ยซังมันคักเห็นหน้าแล้วก็ซังคักคนอีหยังมาตีหน้าเศร้าแท้ตีหน้าเศร้ายิ้มแบบว่าบ่นี่เลยทำความผิดแบบนี่นะเป็นคนที่ว่าใจดำอำมหิตนะเฮ็ดความผิดได้ก็บ่มีสะทกสะท้านตั๋วคนนี่ตั๋วได้ตั๋วดีตั๋วคักตั๋วแน่ตั๋วล้มตั๋วตายเขาเจ้าว่านั่นนะบักกดเอ้ยบักจอดบักเกรียงไกร